มื้อนี้อาหารเด็ด อาหารเกิดนะพี่น้อง แกงเห็ดละโงก มีแต่ดอกตุ่มๆ เลยพี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่
ตุ่มๆ แจ่วขี้คร้าน แจ่วตำปกๆ ปะๆ ใส่แต่ปลาร้ากับชูรส ก็แซ่บแล้ว
ชิมนี้ก่อนเลย อันดับแรก
จิ้มแดง มื้อนี้มีแขกรับเชิญมากินนำ
กินแล้วจะห่อนะ
มื้อนี้บ่ให้ห่อ มันหน่อย
ไม่ได้ห่อนะ
เออ มันหน่อย บ่ได้ห่อมื้อนี้
ต้องกินอยู่นี่นะ แจ่วอร่อย เฮ้ย อร่อยทุกอย่างเลยอะ
มา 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 พี่น้องมา
พี่เดชทำเองนะ
แจ่วเนี่ยเหรอ
แกงเห็ดละโงกพี่น้อง ไข่ๆ เลย โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
มันเข้ากับแจ่วนี่นะ ไม่เข้ากับแจ่วบอง ทำได้ไง ไม่ธรรมดาเลย ทำกับข้าวเองไม่ง้อเมียก็ได้เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห แบบว่าตูมมาก
แบบเห็ดแบบอร่อยอ่ะ
ที่ไปที่มาเลยนะ เห็ดเนี่ย เดินทางมาจากไหน
เดินทางมาจากอุบล อิมพอร์ต
ช่องบกนะ ที่มีข่าวกันอยู่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวจ้ำแรงนะ แจ่วมันเผ็ด จ้ำน้อยๆ ยังไม่กล้ากินดอกมัน
อร่อย
ไม่ กลัวมันลวกปาก
อ๋อ มันไอ้นี่อยู่นะ มันยังร้อนอยู่นะ
มันยังร้อนอยู่นะ
โอ้ย ยอด เห็ดช่องบก
มาจังหวะดีนะ
อร่อยเลย
จังหวะดี พี่จับหลายวันแล้วนะว่าจะแกง
อ๋อ
จับแล้วจับอีกว่าจะแกง ไม่แกงดีกว่า
สวด ร้อน
นัวหน่อย
อันนี้ขายสูตรไหม ขายสูตรไหม อันนี้อร่อยมากเลยนะ
จะไปตำที่บ้านยายปูครั้งหนึ่ง
เหรอ
จะตำสองครั้ง
โอ้โห
ส่วนตัว ต้องซื้อลิขสิทธิ์
ต้องซื้อลิขสิทธิ์แล้วมีแบบขายสูตรไหม จดสูตรได้ไหม อร่อยจริงๆ แจ่วแก
แกถึงไง
เคล็ดลับมีไหม มีเคล็ดลับปลาร้า
มีดิ อยากให้อร่อยใส่ชูรสเยอะๆ ก็อร่อยแล้ว
ยังไม่ใส่ปลาร้าเลยนะ ใส่ปลาร้า
ใส่น้ำมันเด้
เหรอ นึกว่าไม่ใส่
แล้วน้ำที่เป็นน้ำบ่ แซ่บบ่ยาย
แซ่บ ฮ้อน ลวกปาก
ได้พี่ โอเคพี่ ได้ครับได้ครับพี่
เห็ดตะไคร้นี่หว่า
เห็ดตะไคร้บ่
อ่ะนี่
โอ้มีหอดเห็ดตะไคร้ตัวนี้
เข้าไปพี่
เอ้าไปก็ได้เจ้าก็ได้วะ
เออ เห็ดตะไคร้พี่น้อง
นี่โทรมาเรียกเองแล้ว จั่วจั่วเด้อ
มันหอมคนละกลิ่นนะเอสเอสลองเนี่ย
ฉันลองแบบนี้
คุกเหรอ
ไม่
ไม่ลอง
ลองด้วย
อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
เห็ดไคร้
เห็ดอะไรนะเห็ดไคร้
อ๋อ
กับเห็ดละโงกมันคนละกลิ่นแล้วค่อยกินเห็ดละโงก
อืมใช่คนละกลิ่น
หอมมันหอมเป็นเอกลักษณ์ของมัน
คนละกลิ่น
ต้องโอนตังค์ให้แกอีก500อยู่เนี่ย
โอ้ย
ของเด็กน้อยไงยังไม่ได้โอนให้แก
อ๋อค่านี่เหรอ
อืม
ค่าเห็ดเหรอ ต้องโอนนะ นี่เสี่ยงเข้าไปเก็บเห็ดนี่เสี่ยงขาขาดนะเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวโอนค่าปุ๋ยไปด้วย
ไม่ถึงเวลาจัดหวานปุ๋ย
ยังไม่หวานเหรอ
ข้าวยังไม่งอกเลยจ้ะ
นี่ที่เด็ดมันคือตรงนี้หรือเปล่า
ผักติ้ว
ผักติ้วก็อร่อยนะเอฟมันเป็น
ยกเลยอะครับ
เปรี้ยวเนาะระวัง
นี่ใส่ที
มัน
ใส่เป็นต้นเลยเหรอ
มันก็มันใส่เยอะแค่ไหนมันก็เปรี้ยวเท่าเก่า
เหรอ
เออ
มันคือจำกัดความเปรี้ยวอยู่เท่านี้อะไรเงี้ยเหรอ
มันไม่ได้เปรี้ยวโดด
นี่ใส่เป็นต้นเลยนะ
อร่อย
จวดจ้าดจูดจูดจูดจ้าดอย่างนี้เลย
แล้วห่อตี้เหมือน
เออ
แล้วห่อ
ไม่ห่อแล้วเขิน ห่อทุกวันก็เขินเป็นนะเออ
เอาจะได้ห่อสี่ห้าดอกในหม้อ
ห่อ
ไปให้เมียไง
แล้ว
มันเหลืออยู่ถ้ากินแค่นี้อิ่มนะก็ไม่ต้องก็ต้องไม่ตัก ก็จะห่อให้ ต้องเป่าก่อนไหมเพราะว่ามันลวกลิ้น
มันแบบว่าร้อนนะ
อืม
มันอมร้อนเห็ดละโงก
เหมือนเขยใหม่กินฟักใช่ไหม
ไม่กล้าพูดหรอก
อืมไม่กล้าพูดออกอะลวกปาก อืม
ไม่มีใครตำอร่อยเท่าแกนะเวลาตำแจ่วแล้วเนี่ยต้องให้แกตำ
ผมถามไงไม่ขายสูตรเหรอขายสูตรไหม
พี่ก็ตำไม่ได้หรอก
อืม
เข้ากันหมดเลย
เห็ดกับใคร
อืมมันเข้ากันหมดเลยนะผัวกับเมียเนี่ย
เอากึบ จวด
อร่อย
จวด กินแล้วไม่ได้แบบอ๋ออะไรนะ อืม
มันไม่ท่า
กินแล้วแบบอ๋อ ขึ้นเลยอ่ะ ทีเด็ดนะแจ่วทีเด็ดจริง
ตอนนั้นเราไปบ้านยายคงกินต้มปลานะ ตำแจ่วแบบนี้โอ้โหตำสองรอบ
ๆแจ่วขายสองรอบเลย
ได้วิ่งซื้อพริกสองรอบอ่ะ
ไม่ธรรมดา ทำกับข้าวเก่งขนาดนี้ไม่ต้องมีก็ได้มั้งเมียพี่
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ขี้เกียจ ทำกินเองก็ทำได้แต่มันขี้เกียจ
แต่ก็มีดีของแกอยู่ เออ น้อยใจไปแล้ว กึดกัดกึดกัดไปแล้ว
เอ๊ะร้องไห้
ร้องไห้ไปแล้ว กึดกัด ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วบ่เรียน
เผ็ด
เผ็ด
ฮ้อนพร้อมอ่ะไปตั้งคนแก่ถึงทุกอย่าง
แต่ของเขาเราต้องกินก่อน
อ๋อไม่รู้เป็นสูตร
นี่แกกลัวเขาใส่ยาพิษ
อ๋อ
แกต้องกินก่อนทุกอันน่ะ ทุกอย่าง
หยิบน้ำให้หน่อยอย่างนี้ก็
ก็กิน
ต้องกินก่อน
แต่ยกกินก่อน
เขากลัวใส่ยาพิษ
ใช่ไหม
ใช่พี่กลัวแต่ยาพิษก็ต้องเป็นหน่วยกล้าตาย
ไม่ได้ว่าเป็นทุกบ้านนะ
เป็นป่ะ
เป็น
แล้วทำกาแฟนะ
กาแฟด้วย กาแฟแก้วเดียวกันนี่ต้องโดนกินก่อนไปแล้ว โอ้เห็นช่องบกไม่ธรรมดา
เบิดดาวพี่น้องแป๊บเดียวแซ่บ
หมดแล้วคือเขาปิดด่านไม่ให้ไปเก็บอีกแล้ว
เออ
เพราะห้ามเก็บ
แก้วขี้คร้านเด้อพี่น้องนี่ตำบ่ใส่หยังใส่แต่ชูรสกับบักนาวกับปลาแดกแซ่บคือกันเพิ่นว่าเพิ่นย่องกินดอกว่า
นี่ดูดิจ้ำจนแบบว่าน้ำแจ่วหายไปหมดเลย
พี่บอกให้แกไม่ใส่พริก
หรือว่าเผลอแล้วพี่น้อยซดแจ่วอ่ะ
ไม่มันเผ็ด
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับผม